ภาพอบอุ่นน้องเกลโมเมนต์เล่นกับคุณยาย น้องสาวของคุณตาเจมส์น้องเกลลูกสาวคนเล็กของแม่ชมพ่อน็อตภาพน่ารักอยู่กับคุณยาย น้องสาวคุณตาเจมส์เป็นขวัญใจเป็นรอยยิ้มเป็นความสุขของพี่ๆแฟนคลับ ลูกๆของคุณแม่นางเอกซุปตาชมพู่อารยา และเรียงลำดับมาตั้งแต่สายฟ้าพายุสองหนุ่มได้เห็นพัฒนาการมาโดยตลอด จนวันนี้อายุเจ็ดขวบแล้ว เริ่มมีความเป็นหนุ่ม มีความเป็นผู้ใหญ่กับภาพล่าสุด พี่สายฟ้าพี่พายุเล่นกีตาร์ไฟฟ้ากันแล้ว ตามมาด้วยน้องเกลลูกสาวคนเล็ก ของบ้านที่ตอนนี้เป็นขวัญใจป้ายแดง ของพี่ป้าน้าอาทุกคน ในทุกๆโมเมนต์ของน้องเกลคือรอยยิ้มจริงๆค่ะ ด้วยการช่างเจรจาพัฒนาการที่น่ารักเกินวัยกว่าสองขวบกว่าๆทำให้หลายคนหลงรักและเอ็นดูมากๆ และเป็นภาพที่เป็นรอยยิ้มแก้มแตกนั่น คือภาพของน้องเกลในอ้อมกอดของคุณยาย น้องสาวของคุณตาเจมส์คุณพ่อของชมพู่อารยา ต้องบอกว่าโมเมนต์อบอุ่นจริงๆค่ะ และน้องเกลดูสนุกสนานร่าเริงเมื่ออยู่กับคุณยาย และคุณยายก็ดูมีความสุขมากๆ ที่ได้เล่นและอุ้มหลานสาวคนนี้ ทางนี้คุณยายเป็นน้องสาวของคุณพ่อเจมส์ตามศักดิ์เป็นคุณอาของชมพู่อารยานั่นเองค่ะ ขอขอบคุณภาพชม is Material Girl ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ